สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เราก็มี สิ่งดีๆมาบอกอีกนะ ตามที่ เราเคยพูดไว้ ว่าเรานั่งพับเพียบไม่ได้ ณตอนนี้ เรามานั่งให้เพื่อนๆเห็น นั่งให้พี่ๆน้องๆเห็น นะ ว่าจริงไหม นี่ เห็นไหมเห็นไหมครับ เจอสิ่งดีๆเข้าแล้ว นะนะครับเนาะ นี่นะขยับให้ดู เห็นไหมครับ แล้วผมนั่งได้นานที่สุดที่ไม่เคยนั่งมาเพียบได้นานแบบนี้ เป็นสี่ปีนะครับ นะ ด้วยอะไรครับที่ดีขึ้น นี่เลยครับ กาแฟแม่มด ได้เวลาแล้วแหละ ลองเลยครับ ดูพี่น้องละลายชิว หอมครับ อืมชื่นใจ ใครเป็นอย่างผม ครับ นั่งพับเพียบไม่ได้ ปวดแขนปวดขาปวดข้อปวดเข่า เป็นเหน็บ ชาตรงนู้นชาตรงนี้ ครับผมชาไปนิ้วมือนิ้วเท้า ตอนนี้ผมดีขึ้นเยอะครับ เปิดใจครับผม ติดต่อได้ครับ นะครับเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ